สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อกิจกรรมว่าสังเวียนส่วนลดกันนะครับ มาดูซิว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าสมมติคุณเปิดเข้าเกมมาใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะทำกิจกรรมเนี่ย กดเข้าไปได้เลยนะครับผม พอกดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็วิธีการทำกิจกรรมนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ส่วนสุ่มส่วนลดก่อนนะครับ กดเข้าไปจิ๊กๆมันก็จะสุ่มส่วนลดที่เราได้มานะครับ ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ โอ้7แมม 45% ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ พอสุ่มเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ โดย skin ฝั่งขวาเนี่ยก็จะลดไปให้เราเรียบร้อยนะว่าลด 45% เหลือเท่าไหร่บ้างนะครับ อย่างเช่น skin แวนเนี่ยลดไป 45% เหลือ 280 คูปอง skin นาคอร์ดเหลือ 390 คูปอง skin ไอ้เหี้ยที่ชื่ออะไรวะ ไอ้ <laughs> เหี้ยที่ชื่อไบค์เหลือ 390 คูปอง skin นาคอร์ดอีกอันหนึ่งเหลือ 280 คูปอง แล้วก็ skin ฉี 280 ก็เลยประมาณนี้นะครับสำหรับ skin กิจกรรมก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเพจ12 บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะครับ เจอกัน